น้ำมันมะกอกค่ะ สลัด อันนี้คือเป็น vinegar นะคะ อันนี้ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ มันจะออกรสเปรี้ยวๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปถึงไปถึงที่ picnic เดี๋ยวเราค่อยจะโคเลโคเล <laughs> เอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนค่ะ กำลังอบเนื้ออยู่ค่ะ อันนี้ก็จะใส่นมค่ะ พริกไทย น้ำตาลเพิ่มรสนิดหน่อยค่ะ หมูนี่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตโคเลค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าเตาอบเลยค่ะทีนี้ ใส่นมเยอะไปค่ะคราวนี้ โรยเข้าไป เสร็จแล้ว ก็เป็นวันที่ทำอาหารแบบรีบๆนะคะ เพราะว่าตื่นเช้ามาฝรั่งมีงานด่วนนะคะ ก็เลยคิดว่าวันนี้ไม่น่าจะได้ออกไปข้างนอกกัน แต่สรุปแล้วก็ฝรั่งกลับบ้านเร็วค่ะ ประมาณเที่ยง มิ้นก็เลยลุกขึ้นมาทำกับข้าวแบบรีบๆค่ะ เพื่อที่จะออกไป picnic picnic ก็เข้าป่าผิดค่ะทุกคน พอไปถึงป่ามันไม่ใช่ป่าที่จะ picnic เนาะ ก็เนาะฝรั่งก็ มิ้นบ่นเยอะอะค่ะ ฝรั่งก็มีอารมณ์ค่ะทุกคนวันนี้ เมื่อวานมิ้นมีอารมณ์วันนี้ฝรั่งเกิดอารมณ์ค่ะทุกคน โอเค ยังเป็นน้ำอยู่เลยนิดนึงค่ะทุกคนแต่ไม่มีเวลาแล้วบ่ายสองแล้วค่ะ เราต้องออกจากบ้านแล้ว อืม เป็นยังไงเดี๋ยวดูชิ หน้าไหม้แต่ว่าข้างในยังมีน้ำอยู่เลยค่ะทุกคน ใส่นมเยอะไปค่ะ แต่ไม่เป็นไร ฝรั่งกินได้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ picnic นะคะทุกคนยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปที่ไหน ถึงแล้วค่ะทุกคนวันนี้มากินข้าวในป่านะคะ นี่ไงเมื่อวานเกิดเหตุวันนี้ได้ได้เข้าป่าได้เข้าป่าจนได้ค่ะ อากาศตอนนี้ก็คือสิบห้าองศานะคะทุกคน ช่วงนี้เขาก็เริ่มไม่คุยกับเราแล้วนะคะเริ่มมีอาการหน้าบึ้งค่ะทุกคน หันหลังไม่ยอมพูดยอมจาไม่ไม่ยอมเดินเคียงข้างนะคะ I think this one is a for walk.
มิ้นก็พูดมาตลอดทางแล้วนะคะว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ค่ะ เขาก็มองดูแผนที่ในโทรศัพท์อยู่นั่นแหละค่ะทุกคนเพื่อที่จะไปเจอทะเลสาบที่เขาคิดว่ามันมี มันจะมีที่นั่งกินข้าวไหมคะเนี่ย <laughs> ฝรั่งมาผิดที่อีกแล้ว มิ้นบอกว่าไปที่ทะเลสาบไปทะเลสาบ ไม่ใช่ให้มาเดินนะคะทุกคน No lake.
No, there is a lake.
Where? มันเหมือนป่าที่เราไปเดินมา มันไม่มีที่นั่งนะคะ ตรงนี้เขาเขาเอาไว้สำหรับเดินออกกำลังกาย No place for sit same before. มาผิดที่เนาะ เราต้องออกจากป่านี้ค่ะ แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้เขาเอาเขามีไว้ให้เดิน ให้เดินออกกำลังกาย ไม่ใช่ให้มา picnic ค่ะ โอ้ยสีทองสวยมากเลยค่ะทุกคนดู โอ้ยป่าสีทองสวยมากเลยค่ะ Darling, so beautiful. ฝรั่งก็หิ้วของไผบอกอยากพาเฮามาผิดที่ พอเขาบอกว่าผิดที่นะ เกิดมีอารมณ์ด้วยนะค่ะทุกคน นั่น เริ่มมีอารมณ์ด้วยนะพอเขาบอกว่ามันบ่แม่นหม้อง picnic ก็มันบ่แม่นหม้อง picnic อีหลีเนาะทุกคน ฝรั่งมีอารมณ์นะคะเนี่ยวันนี้ เมื่อวานมิ้นมีอารมณ์วันนี้ฝรั่งมีอารมณ์ อารมณ์หิวด้วยล่ะค่ะทุกคน คือเดินมาตั้งไกลแล้วนะคะทุกคนยังไม่เห็นที่นั่งทานข้าวกันเลยค่ะ มิ้นก็บ่นบ่นบ่นมาตลอดทางก็ก็ไม่เชิงบ่นค่ะ เป็นคล้ายๆกับว่ามิ้นมิ้นก็พูดอะนะว่า มันไม่ใช่หรอกมันไม่มีที่นั่ง มันเป็นป่าที่สำหรับเอาไว้เดินออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มิ้นก็พูดมาตลอดทางนะว่า มันไม่มีที่นั่ง มันไม่มีที่นั่งเราเข้าป่าผิดแน่นอน ฉันคิดว่าเราเข้าป่าผิดแน่นอน มิ้นก็พูดอยู่อย่างนี้ค่ะ ทุกคน และฝรั่งก็มีอาการแบบหน้าบึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ยอมพูดไม่ยอมจากับเรา เขาก็พยายามบอกเราว่า เดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวก็จะเจอทะเลสาบอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราไม่เจอเลยค่ะ เราเดินมาตั้งหลายกิโลแต่เราก็ไม่เจอค่ะ สรุปแล้วได้หิ้วกระเป๋าที่เราจะเตรียมไป
น้ำแห้ง
picnic เดินออกมาที่รถเหมือนเดิมค่ะทุกคน
ลำธารไม่มีน้ำสักหยด
สมน้ำหน้าฝรั่งบอกแล้วไม่เชื่อเรา
มีอยู่
คือเขาเป็นคนแบบนี้ค่ะ
มีถังนี้ค่ะ
ถ้าเขาคิดว่ามันถูก
มีอยู่สองหยด
มันก็คือถูกในนิสัยของเขานั่นแหละค่ะ ด้วยนิสัยของเขาเป็นแบบนี้ไงคะทุกคน
ไปออกจากป่านี้กันเถอะ
สุดท้ายตอนจบมิ้นก็เลยต้องเป็นผู้ชนะทุกครั้งไปค่ะ เพราะว่าเขาไม่ฟังมินตอนต้นไงคะ สุดท้ายพอเขาได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่มินพูดน่ะมันถูก เขาก็เลยต้อง ยอมแพ้มิ้นค่ะ
สวยมากเลยค่ะต้นไม้เปลี่ยนสี
แล่นเรือกันด้วยนะคะ อืม จังสินะแม่
เก็บแล้วค่ะทุกคน
Again, Daddy. I need to make video.
Again, I told you it was coming.
นกมาให้มามากินข้าวเร็วนก เอากระดูก คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและเติมกำลังใจให้ช่องของเราค่ะ หากชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอเชิญท่านผู้ชมรับชม อี พี สอง ต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ